ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส
เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกันกับรายการร่วมสร้างประเทศไทย โดยทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมสร้างประเทศไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ดิฉันจันเพ็ญวงจันทร์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับในช่วงแรกของรายการนะคะ ก็จะนำทุกท่านไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กับทีมโฆษกรัฐบาล กับช่วงของรัฐบาลเล่าเรื่องโดยนารีสโมสรค่ะ
รัฐบาลเล่าเรื่อง กับทีมนารีสโมสร
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน รัฐบาลเล่าเรื่องโดยทีมนารีสโมสร วันนี้อยู่กับกวางไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกรัฐบาลค่ะ วันนี้กวางก็มาพร้อมกับสาระเรื่องราวของรัฐบาลนะคะ มาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้มาเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬากันก่อนเลยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องที่น่ายินดีกับนักกีฬาไทยเราหลายคนเริ่มกันด้วยน้องเมย์นักกีฬาแบดมินตันหญิงเดี่ยวของไทยที่กลับมาคว้าแชมป์ระดับโลกให้กับตัวเองอีกครั้งนะคะในรอบ สอง ปีครึ่งจากรายการแข่งขันระดับ World Tour ปิโตรนัสมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศมาเลเซียค่ะและนักตบลูกขนไก่คู่ผสมขวัญใจชาวไทยนะคะน้องบาสแล้วก็น้องปอปอก็ได้รองแชมป์จากรายการเดียวกันด้วยค่ะและเวลาใกล้เคียงกันนะคะก็มีข่าวดีก็คือทางทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยก็สามารถเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเป็นครั้งแรกนะคะใครที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลอยู่นะคะก็เห็นตรงกันจริงๆว่าสาวไทยรอบนี้สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาที่ไปแข่งขันในระดับนานาชาติทุกคนทุกชนิดกีฬานะคะท่านก็ชื่นชมนักกีฬาผู้ฝึกสอนและทีมงานทุกคนที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จและนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยและท่านก็ยังให้กำลังใจแก่คนที่ไปแข่งแล้วอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จยังไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็ไม่เป็นไรนะคะก็พยายามฝึกฝนตนเองไปเรื่อยๆแล้วก็ให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกคนที่ไปแข่งขันยังไงก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอยู่แล้วค่ะเมื่อวันพุธท่านนายกก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองชัยพร้อมกับมอบเงินรางวัลและแสดงความยินดีแก่ทัพนักกีฬาไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ประเทศเวียดนามเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งซีเกมครั้งนี้เราก็เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ชนิดกีฬาและสามารถคว้าเหรียญรางวัลรวมถึง สาม ร้อยสามสิบสอง เหรียญ เป็นเหรียญทอง เก้าสิบสอง เหรียญ เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสอง เหรียญ และเหรียญทองแดง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญ ซึ่งครั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มอบเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติให้แก่นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬารวมเหรียญรางวัลทั้งสิ้นกว่า สองร้อยเจ็ด ล้านบาทด้วยค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาของเรานะคะ ต่อเนื่องกันด้วยประเด็นข่าวจากที่ประชุมครม.ประจำสัปดาห์นี้นะคะ มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือประเด็นเรื่องผู้สูงอายุทุกท่านที่ติดตามกันอยู่เงินช่วยเหลือพิเศษระยะเวลา หก เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครม.ก็ได้อนุมัติงบประมาณ แปดพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท เพื่อให้ใช้จ่ายเป็นเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจะจ่ายเพิ่มให้จากเงินที่ช่วยเหลือปกติอยู่แล้ว โดยแต่ละช่วงอายุก็จะจ่ายไม่เท่ากันนะคะ คือเมื่อรวมเงินช่วยเหลือตามปกติกับเงินช่วยเหลือพิเศษแล้ว ผู้สูงอายุแต่ละช่วงอายุจะได้รับเงินช่วยเหลือดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับเงินเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท รวมกับเงินปกติ หกร้อย บาท เป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับเงินเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมกับของเดิม เจ็ดร้อย ก็จะเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จะได้รับเงินเพิ่ม สองร้อย บาทรวมกับเงินที่ช่วยเหลือปกติ แปดร้อย บาท จะได้เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเงินเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาท รวมกับเงินช่วยเหลือปกติ หนึ่งพัน บาท ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ โดยแผนการจ่ายเงินงวดแรกนะคะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษครั้งเดียวสำหรับ สี่ เดือน คืองวดเดือนเมษาถึงกรกฎาคม ส่วนอีก สอง เดือนสุดท้าย คือสิงหาและกันยายนก็จะจ่ายในวันที่ สิบเก้า ค่ะโดยตามปกติจะไม่มียอดตกเบิกนะคะ และวิธีการจ่ายเงินก็จะจ่ายตามช่องทางที่ผู้สูงอายุรับเงินช่วยเหลือปกติทุกเดือน ซึ่งจะมีทั้งในรูปแบบของการจ่ายเข้าบัญชีธนาคารโดยกรมบัญชีกลาง และการจ่ายเงินสดให้กับผู้สูงอายุโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาค่ะอีกหนึ่งเรื่องจากที่ประชุมครม.ก็เป็นประเด็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์คงเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอาจจะโดนมาแล้ว กวางเองก็โดนหลายรอบมากนะคะ หลังๆเราก็เริ่มที่จะไม่รับเบอร์โทรศัพท์ที่แปลกแล้ว เพราะว่าเสียเวลาคุยด้วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องยอมรับก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาก็จะมีวิธีการพูดหรือจูงใจเรา มีทั้งเลขบัตรประชาชนเราเบอร์โทรชื่อนามสกุลที่อยู่ทุกอย่างครบ จากเราไม่เชื่อเราก็อาจจะไขว้เขวได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องไปคุยด้วยเลยค่ะ ถ้าเรามั่นใจอยู่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดกระบวนการทางกฎหมายก็ชัดเจนอยู่แล้ว มันไม่มีการที่ตำรวจจะต้องเรียกเงินหรือให้โอนเงินผ่านทางโทรศัพท์หรือผ่านทางแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ล่าสุดครม.ค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ได้เห็นชอบร่าง เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวง ดี อี เอส ของไทยนะคะ แล้วก็กระทรวงการไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชา ที่ทั้งสองประเทศนี้นะคะ จะร่วมมือกันเพื่อการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และ hybrid scam โดยท่านชัยวุฒิจะเป็น ผู้แทนฝ่ายไทยในการไปลงนามที่กัมพูชาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ ด้วยความร่วมมือระหว่างไทยและกัมพูชานี้นะคะ ก็จะมีทั้งการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญเชิงเทคนิค การปราบปรามผู้กระทำผิด การส่งข้อมูลข้ามแดน การส่งผู้ร้ายข้ามพรมแดน จะมีการขยายการสืบสวน เพื่อให้ได้ผู้กระทำผิดมาลงโทษ ความพยายามในการยกระดับการกวาดล้างการทำผิดครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วยแต่ส่วนสำคัญเลยนะคะ เราทุกคนก็ต้องรู้ทันกลโกงมิจฉาชีพ ดูแลเตือนคนในครอบครัวไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้นะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่รับสายแปลกๆ ไม่โอนเงินเลย ไม่ว่าใครจะข่มขู่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนของทางการที่จะติดต่อไปหาประชาชนโดยตรง และให้ประชาชนโอนเงินมา แม้อุบายของมิจฉาชีพจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จำไว้เลยค่ะ ห้ามโอนเงินเด็ดขาด จะช่วยป้องกันตัวเองและคนรอบข้างจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้อย่างแน่นอนค่ะและอีกเรื่องนึงนะคะ นอกจากจะเป็น call center ก็ยังมี hybrid scam อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการเล่นแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือแอปหาคู่นะคะ คนพวกนี้ก็จะมาในรูปแบบของการใช้โปรไฟล์ที่หน้าตาดูดีๆหน่อย แล้วก็จะมาหลอกให้เราโอนเงินให้ บางก็อ้างว่าเป็นการดำเนินการทางธุรกิจ มีค่าภาษีค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายก่อน แล้วเดี๋ยวพอได้เงินมาแล้วก็จะโอนคืนให้แล้วก็เพิ่มให้อีกหลายๆเท่าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลโกงค่ะมาที่เรื่องของโควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะ แม้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นมารัฐบาลจะผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพื่อสนับสนุนทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มเติม แต่รัฐบาลนะคะ ก็ยังสนับสนุนให้ประชาชนดูแลป้องกันตนเองอยู่ โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยที่เป็นเกราะป้องกันที่แพร่หรือรับเชื้อได้อย่างเป็นอย่างดีค่ะ แม้ข้อมูลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ช่วงนี้ก็สูงแต่ยังไม่ได้สูงขึ้นมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ รัฐบาลก็ไม่ได้ประมาทเตรียมเรื่องของยาเวชภัณฑ์ต่างๆ เตรียมเตียง เตรียมบุคลากรทางการแพทย์เพียงพอเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะการจัดหาเวชภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อดูแลกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งล่าสุดนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ดำเนินการจัดหาแอนติบอดีสำเร็จรูปแบบ Long Acting Antibody หรือ แอล เอ เอ บี จำนวน สองแสนห้าหมื่น โดส เพื่อใช้ในการป้องกันการติดเชื้อในกลุ่มผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ปลูกถ่ายอวัยวะ หรือปลูกถ่ายไขกระดูกและได้รับยากดภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงอาการรุนแรงและเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ การจัดหาดังกล่าวก็เป็นการแลกเปลี่ยนจากวัคซีน แอสตราเซเนกา จำนวนหนึ่งมาเป็น แอล เอ เอ บี ซึ่งผลิตโดย แอสตราเซเนกา เช่นกันค่ะ เราก็เลยไม่ได้ใช้งบประมาณเพิ่มเติมค่ะ กรมควบคุมโรคนะคะ และ แอสตราเซเนกา ก็ได้ลงนามในสัญญาแลกเปลี่ยนแอนติบอดีสำเร็จรูปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาไปแล้ว โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ได้เป็นประธานในพิธีลงนามที่กระทรวงด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนบางซื่อก็ได้เปิดจองคิววัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วตั้งแต่เข็มที่สามเป็นต้นไป มีทั้งไฟเซอร์ โมเดอร์นา สำหรับใครที่ไม่สะดวกจองคิวผ่านโทรศัพท์มือถือ ยังสามารถรับบริการแบบ walk in ได้ด้วยทุกวัน โดยจะเริ่มเปิดจองคิวมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม ก็จะเริ่มฉีดวัคซีนวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีวัคซีนโมเดอร์นาสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป มีเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง ให้เด็กอายุตั้งแต่ ห้า ขวบขึ้นไป หรือผู้ใหญ่ที่ต้องการจะฉีด แอสตราเซเนกา ซิโนแวค ก็จะให้บริการเฉพาะรูปแบบ walk-in ค่ะ สำหรับใครที่จะฉีดเข็มที่สามนะคะ ต้องมีระยะห่างจากเข็มที่สอง เป็นเวลาอย่างน้อย เก้าสิบ วัน และตั้งแต่เข็มที่สี่ขึ้นไปจะต้องมีระยะห่างจากเข็มก่อนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็เชิญชวนไปฉีดได้เลยที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือเป็นช่วงวันหยุดยาวที่หลายท่านเตรียมจะออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้ว และคงปักหมุดแบบท่องเที่ยวไปด้วยทำบุญไปด้วยแน่นอน เพราะว่าเป็นช่วงวันสำคัญทางศาสนาที่สำคัญถึงสองวันด้วยกัน นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ เนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษาปีนี้นะคะ รัฐบาลก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ภาครัฐองค์กรภาคประชาสังคมก็ได้ร่วมกันรณรงค์เพื่อการลดการดื่มแอลกอฮอล์ในหมู่ประชาชนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ และปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มอบคำขวัญเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปี เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์นะคะว่าปลอดเหล้าปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ค่ะนอกจากการรณรงค์ผ่านโครงการต่างๆแล้วนะคะ รัฐบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายการลดการดื่มแอลกอฮอล์อย่างจริงจังผ่านคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมแผนปฏิบัติการและกฎหมายหลายๆเรื่อง เพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ และดำเนินการตามขั้นตอนและมีผลบังคับใช้เร็วๆนี้ เช่นมีแผนปฏิบัติการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับชาติระยะที่สอง และร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นค่ะมาร่วมลดงดเหล้าเข้าพรรษากันนะคะ เราจะได้บุญกุศลแล้วเราก็ยังได้สุขภาพที่ดีขึ้นประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวอีกด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับกวางแล้วก็ท่านโฆษกอื่นๆได้ในโอกาสถัดไป วันหยุดยาวนี้นะคะ ก็ขอให้เดินทางท่องเที่ยวกลับบ้านอย่างปลอดภัย ดูแลตนเองป้องกันตัวเองให้ห่างจากโควิดนะคะ สวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปฉีดวัคซีน booster dose ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้จะออกไปไหนเหรอจ๊ะ
นัดเพื่อนซื้อของที่ห้างค่ะแม่
ไปในที่ชุมชนคนเยอะแยะ ป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะ ไหน หน้ากากอนามัย แล้วไหน เจลแอลกอฮอล์พร้อมหรือยังหมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างจากผู้คน หนึ่งถึงสอง เมตร สแกนไทยชนะ และเปิด จี พี เอส Bluetooth แอปพลิเคชันหมอชนะ เมื่อเข้าใช้บริการสถานที่ต่างๆด้วย อย่าลืมนะจ๊ะลูกรัก
รับทราบปฏิบัติค่ะคุณแม่
รักนะ
ปลุกคนไทยให้พร้อมใจแสดงพลังในฐานะเจ้าภาพจัดงานเอเปกการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมสร้างความประทับใจสู่สายตาคณะการประชุมกว่า ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจพร้อมติดตาม สาม ประเด็นเข้มข้นที่ไทยผลักดัน ได้แก่การอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน การฟื้นฟูความเชื่อมโยงโดยเฉพาะการเดินทางและการท่องเที่ยว การเจริญเติบโตที่ยั่งยืน เอเปก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนับสนุนโดยคนไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ในช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า กันบ้างค่ะ ตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมเป็นต้นมา ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สิทธิ์บัตรทองอาการสีเขียวสามารถ “รับยาและรับคำแนะนำการใช้ยาได้จากร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการ แต่ไม่ต้องไปเองนะคะ ให้ญาติที่ไม่ป่วยไปแทนค่ะ เราแค่ดูว่าร้านยาร้านไหนใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการบ้างนะคะ เราดูได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอช โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ จากนั้นก็โทรหาร้าน ร้านก็จะให้เราแอดไลน์ แล้วก็ให้เราส่งรูปถ่ายผลตรวจ เอ ที เค พร้อมบัตรประชาชน จากนั้นจะซักถามอาการของเรา ให้คำแนะนำการดูแลตนเอง และหากจำเป็นต้องรับยา ร้านยาก็จะจ่ายยาให้นะคะ แต่เราไม่ควรไปรับเองนะคะ ให้ยาหรือว่าใครที่ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปรับแทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะต้องแน่ใจด้วยนะคะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง หากเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง เช่น อายุเกิน หกสิบ ปี น้ำหนักเกิน เก้าสิบ กิโลกรัม ตั้งครรภ์ เป็นคนพิการ เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือมีโรคประจำตัวต่างๆ พูดง่ายๆก็คือกลุ่ม หกศูนย์แปด นั่นเองนะคะ เหล่านี้เนี่ยจะต้องไปโรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ คนที่จะติดต่อรับยาจากร้านยาใกล้บ้านโดยใช้สิทธิ์บัตรทองได้นะคะ จะต้องเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีภาวะเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นเท่านั้นนะคะ ต่อกันที่เรื่องของสลากดิจิทัลค่ะ นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคา ย้ำการนำสลากดิจิทัลมาจำหน่ายต่อเกินราคามีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ขอให้ประชาชนที่จะซื้อสิทธิ์สลากดิจิทัลจากผู้อื่น ให้เพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการซื้อต่ออย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะในระบบการจำหน่ายสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังนั้นก็จะมีการบันทึกชื่อผู้ซื้อไว้อย่างชัดเจนค่ะ โดยให้สิทธิ์การเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อที่เป็นเจ้าของบัญชีแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเมื่อผู้ถูกรางวัล เงินรางวัลก็จะโอนเข้าบัญชีผู้ซื้อนะคะ ไม่สามารถที่จะโอนสิทธิ์เปลี่ยนมือการขึ้นรางวัลไปให้บุคคลอื่นได้ หรือกรณีหากจะมารับสลากที่สำนักงานนะคะ ก็จะต้องใช้ชื่อผู้ซื้อยืนยันตัวตนในการมารับสลากเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ นายอนุชายังแนะนำให้ประชาชนซื้อฉลากดิจิทัลโดยตรงผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะ ซึ่งระบบเนี่ยมีความปลอดภัยสูง ทั้งความเป็นเจ้าของของสลาก แล้วก็การขึ้นเงินรางวัลนะคะ พร้อมย้ำเตือนผู้ที่ซื้อสลากดิจิทัลนำไปขายสิทธิ์ต่อให้กับผู้อื่นในราคาเกินกว่าใบละ แปดสิบ บาทเนี่ยก็จะมีความผิดถูกดำเนินคดีฐานขายสลากเกินราคานะคะ ซึ่งสำนักงานสลากก็จะมีระบบให้สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ ว่าสลากนั้นเนี่ยใครเป็นผู้ซื้อแล้วก็เป็นเจ้าของนะคะ โดยหากมีการนำไปขายต่อหรือว่าขายเกินราคา ทางสำนักงานสลากเนี่ยนะคะ ก็จะมีการดำเนินการแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ โดยจะไม่มีการละเว้นใดๆด้วยนะคะ สำหรับการจุดจำหน่ายสลากราคา แปดสิบ บาทเนี่ยนะคะ ปัจจุบันได้มีการดำเนินการแล้วจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ จุดทั่วประเทศค่ะ แล้วก็จะเพิ่มจุดจำหน่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะซื้อสลากได้ในราคา แปดสิบ บาทนะคะ โดยในงวดที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีจุดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะคะ แล้วก็จะเพิ่มปริมาณสลากดิจิทัลในระบบอีก สอง ล้านฉบับนะคะ รวมเป็น เจ็ด ล้านฉบับค่ะ มาที่เรื่องของปากท้องกันบ้างนะคะ เริ่มแล้วนะคะกับโครงการพาณิชย์ลดราคานะคะ ช่วยประชาชนข้าวถุงราคาประหยัด Lot ที่ สิบเก้า นะคะ โดยทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้ร่วมกับสมาคมโรงสีข้าวไทย สมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทย และผู้ให้บริการปั๊มน้ำมันนะคะ ได้มีการจัดจำหน่ายข้าวถุงในราคาถูกเจ็ดร้อยสาม จุดทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมผสม ข้าวขาว และข้าวเหนียวขนาด หนึ่ง กิโลกรัม ห้า กิโลกรัม และ สี่สิบแปด กิโลกรัมนะคะ รวม สองร้อยยี่สิบแปด ยี่ห้อด้วยกันนะคะ คิดเป็นปริมาณกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านกิโลกรัมนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตันค่ะ สำหรับสถานที่ในการจำหน่ายข้าวถุงก็มีดังต่อไปนี้นะคะ สาม บริษัทปั๊มน้ำมันที่ร่วมโครงการนะคะ พี ที ที Station สองร้อยสี่สิบสี่ จุด ปั๊ม พี ที หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จุด ปั๊มบางจาก สี่สิบสาม จุดค่ะ กลุ่มโรงสีโกดังแล้วก็ร้านค้าของโรงสีทั่วประเทศ สี่สิบหก จุดนะคะ จุดที่พาณิชย์จังหวัดไปจัดในชุมชนอีก เจ็ดสิบเจ็ด จุดทั่วประเทศ รถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ประชาชนสามารถที่จะติดตามจุดจำหน่ายได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมบายพาณิชย์ ดอท คอม นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ของการค้าภายใน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ ส่วนของสุพรรณบุรีของเรานะคะ ไปสืบมาแล้วนะคะ จำหน่ายข้าวถุงราคาถูกที่ร้านโอท็อป ปั๊มน้ำมันปตท.เลี่ยงเมืองเส้น สามสี่ศูนย์ ค่ะ เข้าสุพรรณบุรีค่ะ ใครสนใจก็ไปซื้อหากันได้เลยนะคะ ปิดท้ายกันที่แผนการออกรับบริจาคโลหิตของจังหวัดสุพรรณบุรีประจำเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พรุ่งนี้วันอังคาร สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมที่ว่าการอำเภออู่ทอง อังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบางปลาม้าค่ะ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ออกรับบริจาคโลหิตบนรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ที่กสน.จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ออกรับบริจาคโลหิตที่ห้องขายทอดตลาดอาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรมตำบลท่าละหัดอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ และวันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ ออกรับบริจาคโลหิตที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โดยเป็นการบริจาคบนรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะคะ โดยเปิดรับบริจาคโลหิตตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกันหมดทุกที่เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกตามวันแล้วก็สถานที่ที่บอกไปนะคะ ก็หาวันที่เราสะดวกสะดวกนะคะ แล้วก็ไปบริจาคโลหิตกันได้นะคะ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เขาก็มีแคมเปญแจกเสื้อสำหรับคนที่บริจาคครบสองครั้งนะคะ ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ช้าหมดของมีจำนวนจำกัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการร่วมสร้างประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย